สตาร์ทเลยป่ะ สตาร์ท สตาร์ท จุดสตาร์ท
ครับนี่ไป
ตอนนี้กำลังเย็นครับแดดกำลังร้อน ท่านผู้ชม แดดกำลังร้อนเลย
ไม่เลยนะ
อืม แต่เราไม่เคยหวั่นครับ สองโมงแล้วครับ
ไปได้
อากาศกำลังดี อากาศเย็นๆลมพัดสบายๆ พัดถ้าอยากจะเลิกไปเลย ลมพัดเย็นๆสบายๆครับท่านผู้ชม
หลบก่อน ไม่เจ็บเดี๋ยวหลับ
ลมพัดเย็นๆ อากาศสบายๆครับท่านผู้ชม ม่านลงมาแล้วครับกระจายเลยครับ เย็นๆ ลมพัดโอ้โหโชยๆการยังไม่ยอมเลิกอากาศหนาวเลยลมหนาวมันมาโอ้โหดูลม ลมลมหนาวหรือพายุ ลมหนาวมันมา โอ้โหกระจายครับ นุ่นลูกนะแห้งนะ
ไหน
นั่นน่ะ
ใช่ใช่พี่เห็นแล้ว
โอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชม อือหือเต็มท้องร่อง
โอ้โห
แน่นอนครับ
ตามใจมาก
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังครับ
อย่างนี้มันลงน้ำไหมของไม่ต้องเท่าไหร่เหลือไม่กี่
เออหนักในคลอง
เหลือไม่กี่โล
โอ้โห โอ้โหต้นเดียววะเนี่ย โอ้โห หมดยอดยัง นี่จะเอาหมดยอดใช่ไหม ยังไม่หมดอีกเหรอ
ออปชั่นครับ
อ้าว
เข้าป่าไปเลยครับ
บอกไม่ลงคลองลงแล้วไง
ไม่บอกไม่ลงคลองลงจริงๆไม่ลงดีอยู่แล้ว
โอ้โห เออ
นี่ครับทางกระพงทางกระพร้าวก็เด่น การก็เลื้อยลงมาแล้วครับ เฮ้ยลงมายังแบบ โอ้โห ดูอากาศ พัดโชยเลยครับท่านผู้ชม
เป่าเย็น แล้วมึงกระเด็นไปไหนเนี่ย
นั่นแหละ ข้างหน้าคุณไง นั่นน่ะโล่ง
โลกเดียวแล้วมึง
สวัสดีครับ